สวัสดีครับช่องจ่าดอนเหมือนเดิมครับมื้อนี้ ปูกระเบื้องครับหลังจากปูมาสองมือนะครับเจ็ดสิบตารางเมตร กินภายในสองมือครับเจ็ดสิบตารางเมตร นี่สร้างไงเพิ่นผมเป็นลูกมือผมบ่ได้ปูหรอกผมปูเป็น <laughs> เอาปูผงครับปูผง
นี่อย่าง
เหลือซ้ำนี่นะครับสีแล้วนะ นี่นะครับลองลองเขาก็ใส่ตัวซอยได้มีตัวซอยได้นี่เห็นว่าตัวซอย
เดี๋ยวไปจิก
นี่ว่างครับหลังจากท่าปูนกาวแล้วก็ว่างกิน
กินเด้อ
<laughs> ขอบคุณพี่แค่แซงแงะนะครับที่ให้แนวทางในการปู ต่อเติมก่อสร้างผมแฟนครับแค่แซงแงะ กดไลค์กดติดตามเป็นทุกคลิปครับผมจนผมไม่เห็นเพื่อนเองนี่แหละเอ้าบอกซื่อๆซะ แค่แซงแงะให้เครดิตเพิ่นนะ ครับ ถ้าปูนกาวแล้วก็เคาะปึ๊ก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 
พอลงหลาย
ติดขอบวะ
นะ
นี่
เหมือนหลาย นี่ แค่เฮ็ดแล้ว
แค่แซะแงะอ่า ดอกจันคือผู้ใส่นะอาจารย์
ใช่ครับ
เอาดอกจันนี่ครับตัวซอยตัวซอยตัวช่วยในการจับร่องครับอ่าพี่น้องนี่เบิ่ง
เอาพาไว้คนนั้น
เอามาใส่ผ้าเสร็จเอาใส่ฟองน้ำเลยนี่ฟองน้ำเสร็จเท่ากับนี่
เบิดหันเขาก้นถู
<laughs>
กันอยากให้แปลงแล้วก้นถู
เสร็จไปน้ำเฮ็ดไปน้ำครับมันจะบ่เลย เอานี่ดอกจันตัวซอยยุ่นไปเลยเอาตัวซอย
โอ้เสร็จแล้วครับมันเพื่อ
สังเกตขอบครับเสมอเป๊ะ วิธีใส่ครับวิธีใส่นี่ เห็นไหมครับนี่ มันคือว่าลงอาจารย์ข้อนะ
ใช้บ่ได้ครับพี่น้อง
ขอบสีแตกได้เอาทั้งหนุ่มเนี่ยขอบแปะอะไรเงี้ยอีกเลย
โอ้ ภาคนี้ภาคนี้ครับ
อ่ากิน เออขอนยางเลยเว้ยเว้ย มันตีขอบแตกนี่พอแล้ว ไม่งั้นเป็นไงเอา ยังไงครับสนใจทักงานติดต่อทางเล็กเพจกันเลยครับ หรือสิคอมเมนต์มาทักถามให้กำลังใจกันกันเลยครับผม นี่ครับ มันปูหน่อยๆนะครับว่ามันลาดวัด อ้าวเข้าไปเบิ่ง เป็นไงทางเลยกินมาทางเลยอ้าวว่างดอกจันนะอ้าวรีดรีดคว้างมัน
เมื่อรูปเขา เมื่อรูปกินด้วย
ว่างดอกจันครับผมโอ้หัวซักหัวซัก น่ะ
ไม่
อ้าว กินครับผมสวย ล่องเสมอเป๊ะ อ้าวแผ่นต่อไป
โอ้ยกินอยู่
ไม่มันวะ นี่คือคนจะเวอร์สิ
อยากก็เอาลง เฮ็ดแบบนี้
เดี๋ยวช่วงบ่ายจะถ่ายตาการยาแนวให้เบิ่งด้วยครับยาแนวกระเบื้องนี่ลองข้าวซ้ำนี่ ลองข้าวซ้ำนี่ข้าวสียาแนวไหนให้สวยงามครับ ขอบคุณที่ติดตามแฟนชาวไทยและต่างประเทศ
ยามหาปลาก็เดินกันนี่น้องเด้อ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ